สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เป็นโรงพยาบาลหนึ่งใน 21 แห่งในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชน ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล ให้มีสุขภาพดีเสมอหน้ากัน ตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีภารกิจที่สำคัญของโรงพยาบาลได้แก่ การให้บริการด้านการรักษาพยาบาล สร้างเสริมสุขภาพ ควบคุมและป้องกันโรค ฟื้นฟูสุขภาพแก่ประชาชน ปัจจุบันก้าวสู่ทศวรรษที่ 5 แล้ว เราจะไปติดตามความก้าวหน้าของที่นี่กันค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เติบโตก้าวหน้าตามลำดับ โดยมีเป้าหมายมุ่งสู่ความเป็นเลิศในด้านการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ทั้งในด้านการป้องกันควบคุมโรค และภัยสุขภาพตามบริบทของพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนตะพานหินมีสุขภาพที่ดีเสมอหน้าเท่าเทียม แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตะพานหินจังหวัดพิจิตรแล้วค่ะ นายแพทย์กิติโชติตั้งกิติถาวรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้คุณหมอค่ะเล่าถึงการก่อกำเนิดโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตะพานหินให้เราฟังหน่อยค่ะ
ครับสำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินของเราเนี่ยก่อตั้งมาเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเนี่ยในปี 2521 ตอนนั้นเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียงนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะมีการขยาย นะครับจำนวนเตียงในการให้บริการเพิ่มขึ้นเป็น 60 เป็น 90 เตียงจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันก็เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 90 เตียงครับผม
แล้วการบริการล่ะคะที่นี่มีให้บริการครบวงจรเลยไหมคะ
ครับผมสำหรับการบริการเนื่องจากเราเป็นโรงพยาบาลก็จะมีบริบทดูแลทั้งใน 4 ด้านนะครับทั้งในด้านการส่งเสริมสุขภาพรักษาพยาบาล ควบคุมป้องกันโรคและฟื้นฟูสภาพ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเป็นโรงพยาบาล ถ้าในลักษณะของกระทรวงสาธารณสุขเราเรียกเป็นโรงพยาบาลที่เป็นโหนดก็คือรับผิดชอบ โดยโรงพยาบาลหลักของเราแล้วก็ดูแลประชาชนในอำเภอตะพานหินร่วมกับโรงพยาบาลข้างเคียงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมี แพทย์เฉพาะทางนะครับที่เป็นสาขาหลักนะครับก็จะสามารถให้การบริการเนี่ยนอกเหนือจากการตรวจรักษาทั่วไปเนี่ยก็จะมีการรักษาเฉพาะทางในแต่ละด้านได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลทุกแห่งก็เข้าสู่ทศวรรษที่ 5 แล้วนะคะอย่างที่นี่
ครับผม
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินค่ะ จะมีการพัฒนาบริการด้านใดบ้างไหมคะ ในทศวรรษที่ 5 นี้ค่ะ
ก็ในทศวรรษที่5เนี่ยเราคงขับเคลื่อนในทั้ง4ยุทธศาสตร์ตามทิศทางของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชส่วนกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการพัฒนาการความสัมพันธ์กับด้านชุมชน นะครับอันที่2คือเรื่องของพัฒนาศักยภาพขีดความสามารถการรักษาพยาบาลนะครับอันที่3คือการพัฒนาเรื่องศักยภาพของบุคลากร และสุดท้ายคือพัฒนาศักยภาพเรื่องของระบบการให้บริการการนำไปสู่เรื่องของ Smart Hospital ของเรา
อยากให้ผอ.เล่าถึง Smart Hospital ให้ฟังหน่อยค่ะว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
สิ่งที่เราทำก็คงทำในหลาย ๆ เรื่องอันที่1คือที่เราขับเคลื่อนก็คือเรื่องของการบริการที่แบบ paperless นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการตรวจรักษาการสั่งตรวจผลทางชันสูตรเอ็กซเรย์อะไรอย่างนี้ก็ส่งผ่านระบบทางเครือข่ายคอมพิวเตอร์แทนนะครับเพียงแต่เราก็จะมีกระดาษมีใบหนึ่งที่เป็นใบนำทางในแง่ของการให้การบริการแบบนั้นการสั่งยาก็จะออนไลน์ทั้งหมดในสิ่งที่ตรงนั้น ประเด็นที่2ก็คงมีการพัฒนาระบบการใช้เทคโนโลยีมาใช้ช่วยในการอำนวยความสะดวกนะครับเช่นเราทำระบบที่เราเรียกเป็น Smart Queue นะครับมีระบบเวลาผู้รับบริการมาให้บริการเนี่ยก็จะมีระบบที่จะออกคิวอัตโนมัตินะครับสุดท้ายที่เรามีระบบ CPH Connect นะครับคือตั้งต้นเนี่ยเราพัฒนามาจากตอนที่มีการฉีดวัคซีนโควิดขณะเดียวกันเราพัฒนามาใช้ในระบบการบริการของผู้รับบริการทั่วไปด้วยนะครับข้อดีของมันพอเรามีระบบนัดหมายหนึ่งที่จะใช้คือว่าก็จะมีการเตือนแจ้งนัด1วัน24ชั่วโมงก่อนถึงวันนัดยกตัวอย่างว่าถ้าพรุ่งนี้เราจะมาตรวจเนี่ยวันนี้เขาจะมีเตือนแล้วว่าพรุ่งนี้ต้องมาตรวจแล้วเช้าวันนั้นก็จะเตือนอีกครั้งหนึ่งกันลืมนะครับอันที่1อันที่2นอกจากแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะมีข้อมูลประวัติส่วนบุคคลของเขาในสมาร์ทโฟนของเขานะครับมีประวัติการรักษาต่างๆผลเลือดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเขาสามารถย้อนดูข้อมูลประวัติของเขากรณีที่มารับบริการที่โรงพยาบาล
แล้วผลการตอบรับของพี่น้องประชาชนค่ะ ที่เราเริ่มเอาเทคโนโลยีต่างๆ เอาระบบออนไลน์มาใช้ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่โดยทั้งหมดนะครับเขาก็ชื่นชอบนะครับเพราะอย่างที่บอกมันทำให้เกิดความคล่องตัว มีความรวดเร็วในการให้การบริการเพิ่มขึ้นนะครับในสิ่งที่ตรงนั้นแล้วก็มีการสะดวกอย่างที่บอกว่าเขาสามารถใช้ไม่เฉพาะที่การที่มารับบริการที่โรงพยาบาลของเรา ไปที่อื่นก็มีข้อมูลพื้นฐานหรือว่าในสิ่งที่ตรงนั้นนั่นได้ ผมเสริมนิดเดียวนะครับที่มีอีกช่วงหนึ่งก็คือเราเข้าสู่โครงการระบบ Health Link นะครับซึ่งเป็นโครงการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะเชื่อมโยงนะครับกับกระทรวงดิจิทัลนะครับในการเชื่อมโยงประวัติการรักษาในโรงพยาบาลที่ลงทะเบียนอยู่ในเครือข่าย ปัจจุบันเท่าที่ทราบเนี่ยทั้งโรงพยาบาลในภาครัฐและเอกชนเนี่ยเกือบ200โรงพยาบาลนะครับอยู่ในนี้
พี่ตีค่ะก็เป็นคนไข้อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่มาเข้ารับบริการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินค่ะ ซึ่งพี่ตีบอกว่าที่นี่มีไลน์ใช่ไหมคะในการส่งเตือนเราด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าเราจะต้องมาหาหมอวันไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ ตอนแรกก็เป็นเพื่อนกับโรงพยาบาลในแอปพลิเคชัน LINE นะครับ วันนี้เป็นวันที่หมอนัดมาตรวจ เมื่อวานนี้ก็จะมีเตือนมาว่าวันนี้คุณมีนัดกับโรงพยาบาลนะครับเมื่อเช้าก็เตือนมาอีกว่าวันนี้มีนัดกับโรงพยาบาล ว่าคุณมีนัดวันนี้นะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยเราไม่ลืมครับเพราะมันดังขึ้นมาแล้วเราก็เคลียร์ดูว่ามันมีนัดวันนี้เราจะต้องมาตรวจวันนี้ครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างน้อยๆลดขั้นตอนในการรอคือเราไม่ต้องไปนั่งแออัดอยู่ในนั้นคนเยอะๆพอถึงใกล้ๆคิวเราก็มาติดต่อกับพยาบาลว่าเราจะถึงคิวหรือยัง น้องเขาก็จะบริการให้ประมาณนี้ครับ
เรียกได้ว่าได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะทำให้หลายๆคนที่กังวลกลัวการมาโรงพยาบาลเพราะว่ากลัวการต่อคิวการได้รับบริการล่าช้าแล้วก็การแออัดรับรองว่าถ้าเกิดคุณแค่ใช้ไลน์เป็นนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินแค่นั้นเราก็จะได้บริการอย่างรวดเร็วแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ในปีพุทธศักราช 2564 โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตะพานหิน มีศัลยแพทย์กระดูกและข้อจำนวน 3 ท่าน ส่งผลให้มีการพัฒนาศักยภาพงานด้านนี้ ประกอบกับแนวโน้มประชากรที่มีผู้สูงอายุมากขึ้น โดย20%ของประชากรเป็นผู้สูงอายุ โรงพยาบาลได้จัดหาเครื่องมือให้เพียงพอ และมีคุณภาพ สามารถผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ข้อสะโพก ให้ผู้ป่วย ประกอบกับมีแผนกกายภาพบำบัดที่มีเครื่องมือทันสมัย ทำให้ผู้ป่วยหลังผ่าตัดสามารถพักฟื้นได้อย่างรวดเร็ว มีคุณภาพชีวิตที่ดี
อันนี้
สวัสดีค่
สวัสดี
คุณหมอ
ะ
ครับสวัสดีครับ
กิจพงศ์ครับผมหมอศัลยกรรมกระดูกและข้ออันนี้คุณป้าทองสอด
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้
คนไข้เตรียมผ่าตัด
จ้า
า
เปลี่ยนข้อสะโพกครับผม
ค่ะคุณป้าเป็นอะไรมาคะวันนี้
ปวดเข่า
ปวดเข่า
ปวด เข่าปวดสะโพกนี่แหละค่ะ
อ๋อปวดมานานหรือยังคะโอ้โหก็เกือบปีเลย
8 เดือนค่ะ
ตอนนั้นมันเป็นยังไงนะครับคุณป้าทำไมอยู่ๆมันปวดล่ะครับ
ลงมาเก็บกรประตูบ้านเหมือนกันแล้วท่าทางก็ไม่น่าลื่นแป๊บเดียวเลยลื่นเลย
หลังจากนั้นมาก็คือปวดมาตลอดเลยใช่ไหมคะ
ปวดตลอดปวดมั่งเบามั่งอยู่งั้นเนี่ยก็เลยเห็นเขาว่า
ค่ะ
ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็หายค่ะก็ว่างั้นเนาะ เอ๊ะมันก็ตั้งหลายเดือนแล้วบอกกับแฟนบอกว่าเขาอยากหายว่างั้นเขาอยากเดินได้ ก็พอดีเจอกันนะหมอเนี่ยนะเนาะว่างั้น
ค่ะ
คนไข้ล้มแล้วก็มีกระดูกคอข้อสะโพกหัก แล้วก็ตรงสะโพกเนี่ยเสื่อมจำเป็นต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมครับ
อืม ค่ะ ค่ะจะใช้เวลาผ่าตัดนานไหมคะคุณหมอวันนี้
ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงค่ะ
ครับ เป็นการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกครับ คือใส่ข้อสะโพกเทียม ครับ เอาข้อสะโพกเดิมออกครับ แล้วก็มีทำทั้งส่วนหัวของกระดูก แล้วก็ทำทั้ง เบ้าสะโพกด้วยครับ
อ๋อแล้วหลังจากผ่าตัดคนไข้สามารถกลับบ้านได้เลยไหมคะหรือว่าต้องพักฟื้น
ครับต้องพักฟื้นครับต้องอยู่กายภาพบำบัดฝึกเดินให้คล่องพอไม่ปวดเดินคล่องก็กลับบ้านครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์ครับ
ผมเสริมนิดเดียวครับพอดีของเขาเนี่ยเขาก็คุณป้าเป็นสูงอายุก็ใช้สิทธิ์ของสูงอายุนะครับแล้วก็ผ่าตัดเปลี่ยนข้อก็ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อืม ค่ะ
แล้วเราก็สามารถทำเบิกเรื่องของสำนักงานหลักประกันสุขภาพได้ทั้งหมดครับ
ค่ะแสดงว่าวันนี้คุณป้ามาก็
ก็ลดภาระค่าใช้จ่ายครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินนะคะอยากให้คุณป้า
ใช่ครับผมนะครับ
พูดถึงคุณหมอหน่อยค่ะกับโรงพยาบาลก่อนที่เราจะผ่าตัดค่ะหรือว่าฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ก็อยากให้หายได้แล้วนะหมอเนาะ
ครับ
<laughs> ว่าจะพูดอะไรอยากหายอย่างเดียวเห็นเขาเดินกันเนาะโอ้เขาเป็นที่หลังเราเขาก็ยังเดินได้สิเขาล้มมั่งอะไรมั่งรถล้มมั่งนะแล้วพูดอย่างเงี้ยนะเขาก็ยังเดินได้
ค่ะฝากความมั่นใจถึงคนไข้หน่อยค่ะกำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วรวมถึงกำลังใจให้ญาติที่รอหน่อยค่ะคุณหมอ
ผลการผ่าตัดเนี่ยที่ผ่านมาครับผ่าตัดอยู่ในเกณฑ์ดีดีมากนะครับก็อยากให้คนไข้มั่นใจในการผ่าตัดนะครับแล้วก็อยากให้คนไข้ร่วมมือในการกายภาพบำบัดหลังผ่าตัดด้วยครับเพราะว่าการกายภาพก็สำคัญครับ
ค่ะ
นะพอหลังผ่าเสร็จก็ต้องมาฝึกเนี่ยฝึกเดินฝึกทำตรงนั้นสำคัญด้วยเนาะนะครับนะช่วยกันนะครับ
ใช่ฝึกเดิน ครับ
ค่ะเดี๋ยวไม่รบกวนเวลาคุณหมอแล้วนะคะให้คุณหมอผ่าตัดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคนไข้แล้วก็คุณหมอนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณป้าขอบคุณครับผม
จากที่เรานะคะเดินเข้ามาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินนะคะก็จะเห็นว่าโรคอีกหนึ่งโรคค่ะที่คนไข้มารักษาเยอะมากที่นี่นั่นก็คือเกี่ยวกับกระดูกและข้อนั่นเองนะคะอยากจะให้คุณหมอพูดถึงหน่อยค่ะ
ในปัจจุบันจะมีสัดส่วนของผู้สูงอายุที่มากขึ้นนะครับ การที่มามากขึ้นจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยผู้สูงอายุ นะครับ จะมีกระทั่งความเสื่อมของข้อกระดูกข้อสะโพกหรือว่าการเสื่อมของกระดูกหลัง นะครับ หรือว่าการที่ผู้ป่วยสูงอายุที่มีภาวะกระดูกพรุนแล้วเกิดอาการล้ม
ค่ะ
จะเกิดภาวะกระดูกหักได้ง่าย ก็จะมาในกลุ่มนี้ได้มากขึ้นครับผม
ค่ะ
ก็ปัจจุบันทางโรงพยาบาลในเคสผู้ป่วยสูงอายุที่มีภาวะกระดูกหัก ทั้งจากการล้มมาแล้วก็ภาวะกระดูกพรุนนะครับ ทางโรงพยาบาลก็จะ พยายามรักษาให้ แบบรวดเร็วเพื่อลดอัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ ลดจำนวนผู้ป่วยที่ติดเตียง เพื่อให้ผู้ป่วยกลับมา เดินหรือใช้ชีวิตได้ประจำวันได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดครับ ปัจจุบันทางโรงพยาบาลก็จะพยายาม ผ่าตัดผู้ป่วยในกลุ่มนี้ภายใน 48-72 ชั่วโมงครับ เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วยกลุ่มนี้ครับ
ค่ะก็เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยก็สามารถที่จะมั่นใจได้ให้ความไว้วางใจกับคุณหมอแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะที่จะมารักษาพยาบาลที่นี่ค่ะขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
มาพบคุณหมอเลยค่ะ มีอาการปวดแล้วก็ปวดขาแล้วก็ละเนี่ยขึ้นมาสะโพกมาหลัง ก็มาพบหมอที่โรงพยาบาลยุพราชเนี่ย แล้วก็ คุณหมอแนะนำให้ไปเอ็กซเรย์ว่าเป็นอะไร เป็นสาเหตุอะไรที่ปวดเนี่ยนะ ปวดไอ้ข้อสะโพกเนี่ยตอนแรกก็กลัว ว่าการผ่าตัดเนี่ยว่ามันเสี่ยงอย่างนั้นนี้นะเขาก็ว่า ยายก็ตัดสินใจอีกทีนึงว่าไม่ผ่าแล้วก็เดินไม่ได้ เป็นภาระให้ลูกหลานจึงว่าตัดสินใจผ่าแล้วก็ดีขึ้น จากเป็นคนที่ว่าไปไหนไม่ได้ เราก็เดินได้ค่ะ เต็มร้อยเดี๋ยวนี้เต็มร้อยแล้วค่ะ เต็มร้อยเลยคุณหมอเก่งมาก คุณหมอเก่งมาก ขอบคุณคุณหมอทุกคนเลยค่ะขอบคุณใน คุณหมอพยาบาลที่ช่วยดูแลและรักษาดิฉันให้หายเดินได้ค่ะ
คุณหมอคะอยากจะให้คุณหมอเล่าถึงความสำคัญของการกายภาพบำบัดหน่อยค่ะ
อ๋อได้ค่ะก็คือจริงๆการทำกายภาพบำบัดนะคะเราก็จะเข้ามาดูแลผู้ป่วยเรื่องปวดเข่าเนี่ยในช่วง3ระยะระยะแรกก็คือก่อนที่เราจะผ่าตัดนะคะแล้วก็ระยะที่คนไข้หลังผ่าตัดมาแล้วแล้วก็มานอนที่โรงพยาบาลแล้วก็หลังจากที่คนไข้ดิสชาร์จกลับไปที่บ้านแล้วอันนี้เราก็กายภาพเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญมากที่จะเข้ามาช่วยฟื้นฟูแล้วก็ดูแลผู้ป่วยให้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นค่ะแล้วก็ส่งเสริมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างการใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆในการกายภาพล่ะคะคุณหมอ
ค่ะอย่างในกรณีเคสนี้นะคะก็คือคุณแม่เนี่ยมาด้วยอาการข้อเข่าเสื่อมเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงระยะเริ่มแรกที่ยังไม่ได้ไปถึงการผ่าตัดเนาะเราก็จะใช้เครื่องมือทางกายภาพก็จะมีพวกคลื่นไฟฟ้าหรือว่าความร้อน electric เครื่องมือไฟฟ้าต่างๆนะคะเราก็จะช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการปวดให้กับคนไข้ค่ะสำคัญมากเลยก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยต่อให้ยังไม่ได้ผ่าตัดในช่วงที่ระยะแรกเนี่ยที่เราฟื้นฟูกล้ามเนื้อก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็จะช่วยทำให้คนไข้เนี่ยหายจากการบาดเจ็บนั้นได้เร็วขึ้นค่ะ
แล้วมีไหมคะเคสที่กายภาพแล้วหายเลยดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
มีค่อนข้างที่จะหลายเคสนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบางทีคนไข้เนี่ยกลัวในเรื่องของการผ่าตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำกายภาพก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คนไข้ส่วนใหญ่มักจะเลือกมาใช้บริการ
ค่ะอย่างคุณป้าวันนี้ค่ะทำไมถึงได้มากายภาพบำบัดคะป่วยเป็นอะไรมาคะ
เป็นข้อเข่าเสื่อมค่ะ
ข้อเข่าเสื่อม
ไปหาหมอยังไม่ได้ผ่าตัดแต่มันเกิดอาการปวดมาก ก็เลยลูกสาวให้มากายภาพ
กายภาพก่อน ปวดมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ 2 ปีแล้ว
ค่ะ 2 ปีตอนเริ่มต้นเลยมีอาการยังไงคะคุณป้า
มันจะปวดถ้าปวดไม่เหมือนที่อื่นจะปวดแสบๆไปให้หมอดูเขาก็บอกหัวเข่าเสื่อมแล้ว
ค่ะ
ก็เลยมาให้เขากายภาพก่อนแต่ก็ได้ผลค่ะ
ค่ะ
มันหายปวด
ค่ะนี่แหละค่ะคือความสำคัญนะคะของการทำกายภาพนั่นเองแล้วก็ที่แน่ๆค่ะทั้งก่อนการผ่าตัดหลังการผ่าตัดหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ต้องผ่าตัดก็จะต้องมีการดูแลกายภาพไปถึงที่บ้านเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะไปดูการกายภาพของคนไข้ถึงที่บ้านเลยนะคะมีเคสตัวอย่างให้เราดูด้วยวันนี้ขอบคุณทั้งคุณหมอแล้วก็คุณป้ามากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้าด้วย
เนื่องจากในพื้นที่อำเภอตะพานหินนะคะแล้วก็อำเภอใกล้เคียงค่ะจะมีผู้สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมนะคะอยู่หลายท่านแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เรามาวันนี้มาถึงบ้านป้าอีทนะคะป้าอีทเป็นคนไข้ของคุณหมอใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับครับ
ค่ะป้าอีทผ่าตัดมานานหรือยังคะคุณหมอ
ครับในส่วนของคุณป้าอีทนะครับหรือว่าแม่ประภานะครับก็ได้รับการผ่าตัดมาแล้วทั้งสองข้างนะครับในส่วนของข้างแรกคือข้างซ้ายนะครับได้รับการผ่าตัดมาประมาณ1ปีนะครับส่วนด้านขวาเพิ่งทำการผ่าตัดไปได้1เดือนครึ่งครับ
ค่ะป้าอีทเป็นไงบ้างคะหลังจากการผ่าตัด
ครับ
ก็ดีขึ้นค่ะหายปวดหายเจ็บเดินก็สะดวกสบาย
ค่ะ อืม
ไม่เจ็บเลย
ค่ะตอนแรกเลยทำไมถึงตัดสินใจที่จะผ่าตัดเพราะ
มันปวด
ค่ะ
แล้วเวลามันเดินนี่มันต้องเดินโยกโยกอย่างนี้เลยคือแบบเราเจ็บขานี่เหมือนกับว่าเราต้องเบี่ยงมาขานี้ให้มันเจ็บน้อยอย่างนี้
ค่ะ
มันยิ่งเบี่ยงมันก็ยิ่งเจ็บเยอะ ก็เลย ต้องหาหมอค่ะ
ตอนนั้นใช้เวลาพักฟื้นนานไหมคะคุณหมอหลังจากที่ผ่าแล้วต้องมาอยู่บ้านนะคะ
ในส่วนของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่านะครับเนาะในเรื่องของการพักฟื้นก็นะครับแบ่งเป็นการพักฟื้นในโรงพยาบาลแล้วก็การพักฟื้นหลังจากที่ผ่าตัดออกจากโรงพยาบาลนะครับในส่วนของทางโรงพยาบาลรักษาของผมนะครับหลังผ่าตัดก็คือในวันแรกก็จะให้คนไข้ได้ฝึกเดินเลยนะครับ แล้วก็ได้ฝึกงอเข่าเหยียดเข่าได้เลยนะครับ ส่วนวันต่อมาเราก็จะดูว่าแผลเป็นยังไงบ้างถ้าคนไข้ไม่มีไข้นะครับแผลดีเดินได้ดีอาการปวดลดลงนะครับการงอเหยียดเข่าได้ดีเป็นที่น่าพอใจเนี่ยก็จะปรึกษาร่วมกันกับคนไข้ว่าอยากจะนอนพักฟื้นต่อเพื่อกายภาพไหมหรือว่าอยากจะกลับบ้านซึ่งอย่างของคุณแม่ประภาก็ ประมาณ 2-3 วันเนาะคุณแม่เนาะที่อยู่โรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะอยู่โรงพยาบาล3
2 ถึง 3 วันลุกได้เลย
วัน ได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วอย่างเคสของคุณป้าอีถือว่าฟื้นตัวเร็วไหมคะคุณหมอ
โดยรวมนะครับถือว่าเร็วครับถ้าเรามาดูในช่วงระยะเวลาหลังจากผ่าตัดที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วการกายภาพบำบัดของคุณแม่เขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับคือสามารถที่จะทำด้วยตัวเองได้คือเป็นคนที่เข้าใจในลักษณะของการกายภาพที่เราสอนไปทางโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่สอนไป
ค่ะ อย่างสาเหตุของข้อเข่าเสื่อมค่ะส่วนใหญ่เกิดจากอะไรคะคุณหมอ
ครับในส่วนของ การเสื่อมของบริเวณข้อเข่านะครับก็แบ่งเป็นปัจจัยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับที่เราหลีกเลี่ยงได้เนาะในส่วนของปัจจัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คืออายุก็เป็นส่วนสำคัญที่เมื่ออายุเยอะขึ้นนะครับการเสื่อมการใช้งานมันก็จะทำให้มีการเสื่อมเยอะขึ้นส่วนปัจจัยอื่นที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้หรือควบคุมได้ก็คือการที่สมัยก่อนเนาะคนไข้บางคนต้องแบกของหนักยกของหนักลุกนั่งกับพื้นบ่อยๆขัดสมาธิยองๆพับเพียบพับเข่านั่งกับพื้นผู้ใดนะครับที่มีอาการเจ็บเข่าในสูงอายุนะครับก็ควรหลีกเลี่ยงท่าพวกนี้เพื่อลดโอกาสในการที่มันจะเกิดเข่าอักเสบนะครับแล้วก็ทำให้ตัวหัวเข่าเนี่ยมีการเสื่อมมากขึ้น
เนี่ยค่ะเราก็จะเห็นการทำงานของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทุกแห่งเลยนะคะที่มีการทำงานแบบสลายรั้วโรงพยาบาลค่ะมาดูแลคนไข้ถึงที่บ้านนะคะเพื่อที่จะได้เห็นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการพักฟื้นสภาพการเป็นอยู่นะคะที่จะช่วยให้สุขภาพชีวิตนะคะของคนไข้ดีขึ้นไม่ใช่เพียงแค่รักษาโรคค่ะแต่ว่ายังส่งเสริมแล้วก็ป้องกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอแล้วก็ป้าอีทมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเปรียบเสมือนสถานที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนด้วยหวังให้ประชาชนมีสุขภาพดีทั่วหน้ารวมทั้งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชตะพานหินจังหวัดพิจิตรแห่งนี้ที่เป็นโรงพยาบาลเพื่อปวงชนพัฒนาความเป็นเลิศในทุกด้านโดยมีเป้าหมายดูแลสุขภาพของประชาชนในอำเภอตะพานหินและอำเภอใกล้เคียงให้มีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ